สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะค่ะ เห็นหุ่นกวางน้อยน่ารัก ก็อดที่จะเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะจ้า <laughs> น่ารักจริงๆ <laughs> หน้าร้านกาแฟเพิ่น สวยๆ เพิ่นเฮ็ดรูปนี้งาม สวยมาก งามดี <laughs> คุณนายตื่นสายก็งาม แวะเข้าห้องน้ำ <laughs> ก็เลยต้องถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สวยๆ นะคะ ปลูกทำสวนดอกไม้จั่งซี้ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง ไปถ่ายตรงนี้กัน เขาเจ้าเฮ็ดงามหลาย เออ ทำแบบนี้ก็สวยเนาะ เออ อ้าว สามล้อถีบตะเกาตัวนี่
โอเคค่ะ
<laughs> สวยๆ ค่ะ สวย เขาเจ้าเฮ็ดเป็นรูปเป็นลาย สวยอีหลี ปลูกหญ้าอันแห้งๆ ก็ยังงาม <laughs> เออ เนาะ สวยค่ะ ปลูกต้นไม้อันนี้ก็งามแน่เนาะ เออ เออ ปลูกจั่งซี้ก็งามอีกแบบหนึ่ง อิหยังวะ งามแท้ ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ